ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่รู้จะ ปลอบใจแฟนบาเยิร์นมิวนิกยังไง
อืม
มันหนักกว่าที่เราคิดเนาะ
ครับ
เพราะเราตอนคุยกันวันศุกร์นะจำได้ใช่ไหมเราบอกโบคุ่มไม่แพ้หรอกแพ้โบคุ่มจะกล้าแพ้โบคุ่มได้ยังไงปรากฏก็แพ้จริงๆ
อืม ครับ แพ้จริงๆฮะคือตอนนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าฟุตบอลนะครับมันขับเคลื่อนด้วยฝีเท้าและเรื่องของ
อืม
mentality เรื่องจิตใจสำคัญมากนะครับคือนักเตะมันแปลงร่างจริงๆจากก่อนหน้านี้จามามูเซล่าถ้าเราพูดถึงเนี่ย
ค่ะ อืม โอ้ใช่โอ้โห
เขาใหญ่โตมากเขาคิดจะยิงยังไงก็ยิงเข้านะครับบาเยิร์นในสมัยที่เราเห็นเนี่ยล็อบเบนล็อกมาฮะเจอไลป์ซิกนำ
มูเซียล่า อืม
3-1 4-2 ก็กลับมาชนะ 5-4 ได้
ค่ะ
แต่ในวันที่เขาไม่มีความเชื่อมั่นเนี่ยนะครับ
อืม
มันโล่งๆมันยังยิงกันไม่เข้าอ่ะ
ใช่
พี่เนี่ยเห็นแฮร์รี เคนยิงข้ามคานเนี่ย
จริง
จออ่ะ
อันเนี้ยต้องบอก
แต่มันพื้นมันกระดอนนิดนึงนะ
ใช่ใช่ใช่
มันเหมือนหญ้ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่แล้วแฮร์รี่เคนอ่ะความน่าสงสารของเขาคือนักฟุตบอลพวกนี้บางทีเขาไม่เสพข่าวหรอกค่ะแต่บางทีอ่ะอย่างน้อยมันก็ต้อง
อือฮึ
มีเสียงไปเข้าหูให้กระตุ้นความแบบหรือจะจริงวะที่คนเขาพูดกันว่าฉันเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์จะเป็นแชมป์เนอะว่าพูดกันเยอะๆอ่ะป๊อปใจเรามันก็แป้วได้เหมือนกันนะ
อาถรรพ์น่ะเหรอ ครับ ก็เข้าใจได้ก็รอไปก่อนปีนี้ไม่ได้แน่ๆดูทรงแล้ว
เออ
ถ้าปีหน้าเดี๋ยวก็ได้ อ่ะตอนแรกนำก่อนนะครับจะมามูเซล่ายิงเข้าไปเนี่ยโหอย่างสวยเลยนะครับ 1-0 ก็คิดว่าเฮ้ยนำเร็วแบบนี้ในโบคุมก็ คือมันมีบางนัดที่บาเยิร์นเคยแบบ อ๋ออันนี้ประท้วงนะฮะ
ใช่ลูก
เคยแบบถล่ม 7-0 ก็มี
ใช่ใช่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกมต้องพักไปอะค่ะคือมีแฟนบอลเนี่ยโยนลูกเทนนิสลงมาค่ะ
เหมือนเดิม เหมือนเดิมฮะ
ประท้วงเขาประท้วงกันประท้วงบุนเดสลีกา
ใช่ DFL
ใช่ประท้วงเรื่องที่แบบเหมือนบุนเดสลีกาเขาจะไปขายส่วนแบ่งลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด 8% ให้บริษัทเอกชน
ครับ
เพื่อเขาก็แบบเหมือนแบบ จะเอาเงินทุนมาหมุนมาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยลูกเทนนิสโยนมา2รอบนะคะต้องเบรกกันไป
โหน่าเบื่อมากเลยวันนั้นแบบ เจอก่อนเกมใหญ่อ่ะกับเลเวอร์คูเซ่นนี่แหละ
อืม
แล้วแบบเราก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มเตะได้กี่โมงดูนักเตะญี่ปุ่นยิงครับนอยเออเหรอนอยเอือเนี่ย
อ มยิงหน่อยเอ
คือมันเป็นคำพูดของ
อ อาซาโนะ
แมนยูตอนยุคไม่มีเฟอร์กี้เขาใช้คำว่า fear factor ของทีมเจอมันหายไป
อืม
เวลาคุณเจอบาเยิร์นสมัยก่อนคุณกลัวฮะแต่เนี่ยโบคุมไม่มีความกลัวเสือใต้เลย
ใช่ใช่
เล่นกดซะแบบโอ้โหเนี่ยเตะมุมแซงเห็นๆครับ 2-1 นะฮะ
อืม
สโตเกอร์ก็เล่นดีมากๆนะครับแล้วก็
สล็อตเทอร์แบ็กใช่ไหม
จบ ครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ฮะ
ใช่
2-1 นะครับนี่พักอีกรอบนึงฮะผมไม่เข้าใจว่า
เนี่ยต้อง
มันตรวจกันไม่เจอหรือเปล่านะครับตอนแรกๆเอาไอ้ช็อกโกแลตมาโปรยเป็นรูปเหรียญ
อืม
แต่ตอนนี้ลูกเทนนิสตอนเข้าสนามมันน่าจะตรวจเจอนะ
ใช่ปกติ อันนี้ไม่รู้บุนเดสลีกาเขามีแบบที่ฝั่งพรีเมียร์ลีกหรือเปล่านะคะอย่างสนามแอนฟิลด์อย่างเงี้ยเขาจะไม่ให้กระเป๋าใหญ่กว่าแบบครึ่ง
ครับ
A4 อ่ะ
ใช่ฮะใช่ครับ
เข้านะคือตรวจกันละเอียดมาก
จนตอนหลังมันมีคนพูดว่าแบบไม่รู้ว่าในหลายๆสนามเนี่ย ฮั้วกับคนที่เอาเข้ามาหรือเปล่ากับกลุ่มอุลต้าหรือเปล่านะ
อ๋อ เฮ้ยไม่แต่ลูกเทนนิสอะคุณเก็บซ่อนไว้ในเสื้อผ้าได้
หรอ
เขาเก็บเวลานักเทนนิสหญิงตีเขาซ่อนไว้ตรงกระโปรงอะ
มันเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่รู้แล้วไม่ได้ตรวจ
มันเยอะมากเลยก็หยุดไปอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้ฮะพอ 2-1 เสร็จลูกเนี้ยตอนแรกผู้ตัดสินชี้จุดโทษแต่คนงงว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่ฮะระเบิดเวลาคนใหม่ครับอูปาเมกาโน่ฮะ
เป็นผมเรียกคุยป๊อปบอก
โอ้โหไปสอกเขาครับไอ้นัดเจอลาซิโอนี่ก็ไปเสียบเขานะฮะโดนไล่ออกและเสียจุดโทษครับพอตรงเนี้ยบาเยิร์นยากแล้วฮะเพราะเหลือ10ตัวทั้ง2เกม
ค่ะ
นะครับแล้วคุณลองดูตลกมากฮะแฮร์รี เคนยิงเข้าครับลืมไปเอาบอล คุณตามอยู่ลูกเดียวแต่ตอนหลังเขาชี้ว่าให้มาติแตวไปเอาแต่ผมนั่งดูอยู่ผมบอกเฮ้ยไม่วิ่งไปเอาบอลวะมัน 3-2 มันอีกลูกเดียวเองนะ สุดท้ายก็ไปเดี๋ยวไม่ทันแล้วฮะแพ้ติดต่อ3เกมรวดนะฮะ
ใช่ค่ะ หนักมากค่ะตอนนี้ตามหลังเลเวอร์คูเซ่น8คะแนนในลีกนะคะส่วนโบคุมเนี่ยตอนนี้ก็คือมี25คะแนนอยู่อันดับ11ค่ะ
โอ้เหลือเชื่อจริง ครับ
แล้วก็คือตอนนี้สถานการณ์ก็คือเก้าอี้ของทูเคิลเนี่ย ร้อนฉ่า ร้อนฉ่าแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทางบอร์ดบริหารนะคะรวมถึงตัวทูเคิลเองเขาก็ยังมั่นใจนะว่าเขาจะยังได้ไปต่อแล้วก็มองว่าตัวเองจะสามารถกลับมาคว้าแชมป์ได้กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยดูโอ้โห8แต้ม
ครับ 8แต้มแบบเล่นเท่ากัน
แล้วมัน8แต้มในช่วงนี้เดือนอะไรแล้วนะนี่เดือนกุมภาใช่ไหมมีนาโอ้โห
กุมภาฮะ โหนี่อันนี้เรียกได้ว่าคน แฟนบาเยิร์นจริงหลายคนก็ยกธงขาวแล้วฮะเพราะว่ามันเป็น8คะแนนที่สภาพทีมของคุณน่ะมันไม่ได้เหมือนตอนยุค
มันไม่ได้เหมือนตอนใช่ไหม
นาวเกลสมันหรืออะไรพวกนี้ที่แบบ
ใช่
ยังดูมีความเป็นเสือแต่ตอนนี้มันดู โอ้โห
อันนี้เสือไม่สบายอ่ะแบบเหมือนนอนซมอยู่อ่ะ
ซึ่งณตอนนี้มันก็เสียงแตกมากๆเลยนะว่า มันควรจะต้องยอมควักตังค์จ่ายเพื่อปลดไหม
แต่ปลดตอนนี้ ก็เสี่ยงเหมือนกันนะคืออย่างที่บอกอ่ะ
นี่ไม่เสี่ยงอีกเหรอ
มัน <laughs> เข้าใจแต่ทีนี้บางข่าวเขาก็รายงานนะคะว่าเกมหน้าค่ะเกมหน้าเจอกับไลป์ซิกอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วจริงๆ
เดี๋ยวก่อนนะไลป์ซิกไปเยือนด้วยป่ะ
ใช่
ถ้าเยือนนะใช้คำว่าโอกาสที่
ในบ้านในบ้านในบ้าน
อ๋อเราถ่ายนี่ว่าลืมเล่นในบ้าน
ในบ้านเล่นในบ้าน
โอ้เล่นในบ้านอันนี้มีโอกาส ผมตอนแรกผมคิดว่าไปเยือนไลป์ซิกนี่มันไม่มีทางชนะเลยนะ
มีโอกาสอะไรมีโอกาสโดนปลด มีโอกาสอะไร
หมายถึงอะไรนะฮะ
มีโอกาสหรือคือชนะหรือมีโอกาสโดนปลด
มันไม่มีโอกาสชนะเลยอะ
อ๋อ
แล้วเอาจริงๆนะตรงเนี้ยคุณผู้ชมน่าจะพอทราบดีใช่ไหมครับเราทำบุนเดสลีกากันมาไม่ต้องมานั่งถามเหมือนคนที่ไม่ได้ดู PPTV นะว่าทำไมถึงไม่ยอมปลด เขาปลดแล้วเขากลัวเรื่องเสียค่าชดเชย
ชดเชย
มันแพงมาก
ใช่
นะครับแล้วแต่นาทีนี้จริงๆ24ชั่วโมงกันมาหลายวันแล้วนะ
จริง
ว่าฮันซี่ฟลิกรออยู่นะอูลี่เฮอร์เน็ตนี่คุยไม่รู้กี่รอบแล้วนะ แต่ล่าสุดสถานการณ์ตอนนี้คือทูเคิลยืนยันว่าเขาไม่ออกเองแน่นอน
อ่า จะ
นะครับ
ไม่ออกถ้าจะให้ออกก็ต้องปลดแล้วเอาเงินมา
ไม่ออกแน่นอน ใช่ฮะไม่ลาออกแน่นอนเขาบอกว่า
โดย character เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
โอ้โหแล้วให้สัมภาษณ์แบบคนหมดไฟมากเขาบอกว่า ผมว่ายังมีลุ้นนะ
อืม
จริงๆนาทีนี้ตาม8คะแนนก็จริงแต่ว่าอย่าให้ลุ้นไปจนถึงนาทีสุดท้ายเชื่อว่าไบเยิร์นจะกลับมาได้ฮะคือมันเป็นคำพูดที่แบบ
อืม
โหเลื่อนลอยมาก abstract มาก
แต่อย่างที่บอกอะค่ะว่าเนี่ยคือเขาก็สื่อเขาคาดการณ์ว่าเกมหน้าที่เล่นในบ้านเจอไลป์ซิกเนี่ยก็น่าจะเป็นเกมที่ชี้ชะตาละถ้ากล้าแพ้ไลป์ซิกในบ้านอีกเนี่ย นี่พูดมาแค่ว่ากล้าแพ้มาหลายเกมแล้วนะ
โหแต่ไลป์ซิกมันไม่ใช่จะไม่แพ้เลยมันมีโอกาส
มันมีโอกาสจะแพ้ได้ไง
ผมแอบเถียงนะผมว่านัดสุดท้ายของเขาอ่ะควรจะเป็นแชมเปี้ยนส์ลีก
โอ้
ถ้าตก UCL นี่คุณจะเหลืออะไรอีก
โอ้โหบาเยิร์นมิวนิกตก UCL ก็จริงแหละก็คงจะต้องไปแหละทีเนี้ยนอกจากเรื่องไอ้ปัญหาความเก้าอี้สั่นคลอนแล้วในเบื้องเขาเรียกในห้องแต่งตัวหรือว่าใน
ทะเลาะกัน
ระหว่างอะไรมันก็ไม่ดีค่ะล่าสุดมันมีข่าวนะคะเว็บไซต์ดังในเยอรมนีรายงานว่าคิมมิชเนี่ยกับผู้ช่วยโค้ชอย่างโซเลิฟอะ ทะเลาะกันอีก
ใช่ฮะ
คือด่าใส่กันอย่างรุนแรงซึ่งแบบ อันนี้ก็อาจจะมีคนเห็นแล้วเขาก็
นี่ฮะ
ไปรายงานข่าวใช่เขาบอกว่าเนี่ยคือจุดเริ่มต้นจากเลิฟเนี่ยนะคุณโซเลิฟเนี่ยเขาไปตะโกนอะไรสักอย่างไม่รู้ใส่คิมมิชที่โดนเปลี่ยนตัวออกทำให้คิมมิชก็ไม่พอใจค่ะก็เหมือนแบบหันแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็มีแบบห้ามกันไว้ได้ทันแล้วก็ไปด่ากันต่อในซุ้มมานั่งสำรองเขาก็เลยมองว่าโหตอนนี้มันเหมือนแบบแต่ต้องมองอย่างนี้นะว่า
นี่จังหวะ
ความครุกรุ่นในอารมณ์มันสูง
ใช่
คือพอมันแบบมันไม่ชนะติดต่อกันมันอะไรหลายๆมันหงุดหงิดอะ
โดนถอดออกด้วย
แล้ว โดนถอดออกด้วยอะไรหลายๆอย่างมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้แต่คือพอทีมมันระส่ำระสายอย่างเงี้ยอะไรนิดอะไรหน่อยเขาก็จับมาเป็นข่าวแล้วมันไม่ดีต่อผล เขาเรียกภาพรวมของสถานการณ์ตอนนี้อ่ะ